สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mio Studio Evolution ตอนนี้ก็อยู่กับคลิป 25 ทูตสวรรค์ของต้นไม้เซฟิรอสใน part ที่ 6 แล้วนะครับ ใน part นี้จะเป็นทูตสวรรค์ของโคโทริ ต้องบอกเลยว่าประวัติของโคโทริค่อนข้างน่าสนใจมากครับ เพราะไม่มีเปิดเผยในอนิเมะกับนิยายหลักเลย เราจะรู้แค่เรื่องราวเมื่อ 5 ปีก่อนเท่านั้นเอง ถ้าอยากได้แบบครบๆเจาะลึกต้องไปอ่านนิยายเอ็นคอเล่ม 9-11 เป็นต้นไป ส่วนพวกชื่อท่าโจมตีของคาไมเอล มันก็มีไม่ครบในอนิเมะหรือนิยายอยู่แล้ว ถ้าอยากจะรู้ชื่อท่าต่างๆ ก็ต้องไปเล่นเกม Date A Live Spirit Page นั่นเองครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปรับชมข้อมูลของทูตสวรรค์ประจำต้นไม้เซฟิรอสตำแหน่งกิ่งกลางลำต้นด้านซ้ายของต้นไม้ ซึ่งก็คือทูตสวรรค์คาไมเอลนั่นเอง เซฟิล่าตำแหน่งต่อไปของเซฟิรอสเจเวล่าทูตสวรรค์ยักษ์อัคคีผานคามาเอล รูปแบบขวานนักรบโบราณ ผู้ครอบครองอิซึกะโคโทริ อภรจิตเดชานุภาพหมายเลข 5 เอโรฮิม กีโบ รูปร่างของคามาเอลจะเป็นขวานโบราณขนาดใหญ่ที่ห่อหุ้มด้วยเปลวเพลิงที่ร้อนระอุ โคโทริสามารถควบคุมเปลวเพลิงได้อิสระไม่ว่าโจมตีระยะใกล้หรือระยะไกล ยิงเปลวเพลิงออกมาจากฝ่ามือ หรือสร้างกำแพงเปลวเพลิงก็สามารถทำได้ นอกจากพลังไฟที่เธอใช้ได้อย่างชำนาญแล้ว คาไมเอลก็มีความสามารถในการรักษาด้วยเช่นกัน เมื่อมีบาดแผลไฟของคาไมเอลจะเผาบาดแผลด้วยความเจ็บปวด แต่แลกกับบาดแผลที่หายสนิทแทน ไม่ว่าแผลที่ได้รับจะบาดเจ็บเกือบถึงชีวิตแค่ไหน ก็สามารถรักษาได้ แต่ถ้าโดนโจมตีจนหัวขาดเหมือนชิโด คาไมเอลก็ไม่สามารถรักษาให้ได้ เนื่องจากผู้ใช้ตายไปแล้วนั่นเอง ท่าโจมตีหลักๆของคาไมเอลจะมีทั้งหมด 7 ท่าด้วยกัน 1. คาไมเอล Flaming Retribution เปลวเพลิงแห่งการลงทัณฑ์โคโทริจะเหวี่ยงขวานไปซัดหน้าศัตรูเพื่อสร้าง damage เผาไหม้ 2. คาไมเอล Infernal Judgment การพิพากษาจากนรก โคโทริจะกระโดดขึ้นไปบนฟ้า และทุบศัตรูลงมาด้วยขวาน เพื่อปล่อยเปลวเพลิงจากพื้นขึ้นไปใส่ศัตรู 3. คาไมเอล Flame Arbiter ผู้พิพากษาเปลวเพลิง โคโทริจะกระทืบเท้าเพื่อสร้างทอร์นาโดไฟ และหลังจากนั้นก็เหวี่ยงขวานเพื่อโจมตีศัตรู 4. คาไมเอลเมกิโด ปืนใหญ่ทำลายล้าง จะเป็นท่าที่เปลี่ยนจากโหมดขวานเป็นโหมดปืนใหญ่ แล้วก็จะเป็นการชาร์จพลังจำนวนมากเอาไว้ที่ปลายกระบอกปืน แล้วยิงเปลวเพลิงทำลายล้างใส่ศัตรู 5. คาไมเอลเมกิโด Flaming Retribution ปืนใหญ่เปลวเพลิงแห่งการลงทัณฑ์โคโทริจะยิงเปลวเพลิงใส่ศัตรูอย่างต่อเนื่อง 6. คาไมเอลเมกิโด Infernal Judgment ปืนใหญ่การพิพากษาจากนรก โคโทริจะยิงบอลเพลิงออกไปเพื่อสร้าง damage เผาไหม้ใส่ศัตรู 7. คาไมเอลเมกิโด Flame Arbiter ปืนใหญ่ผู้พิพากษาเปลวเพลิง โคโทริจะกระโดดขึ้นไปบนฟ้า แล้วยิงเปลวเพลิงยักษ์ใส่ศัตรู ทูตสวรรค์ยักษ์อัคคีผลาญคาไมเอล Blade รูปแบบดาบขนาดใหญ่ ผู้ครอบครองบิโทกะอาภรณ์จิตไม่มีการเปิดเผย รูปร่างของทูตสวรรค์คามาเอลเบลดคือดาบขนาดใหญ่ เมื่อบิโทกะใช้ดาบเล่มนี้ ฟันกลางอากาศจะสามารถสร้างเปลวเพลิงออกมาได้ และเมื่อปักดาบไว้ที่พื้นดินจะสามารถทำให้พื้นดินเกิดการระเบิดดังภูเขาไฟปะทุขึ้นมาได้ ที่มาของเซฟิล่าคามาเอลเกิดขึ้นเมื่อ 5 ปีก่อน วันนี้เป็นวันที่ 3 สิงหาคม เป็นวันเกิดของอิซึกะโคโทริ พี่ชายของเธอที่ชื่อว่าอิซึกะชิโดได้ออกไปซื้อของขวัญวันเกิดให้กับเธอ ในระหว่างที่โคโทริกำลังรออยู่นั้น มิโอะก็ปรากฏตัวและมอบเซฟิล่าคามาเอลให้กับโคโทริ ซึ่งเซฟิล่าก้อนนี้เป็นพลังที่คุมยากที่สุด ถึงแม้จะปรับปรุงจนสมบูรณ์แล้วก็ตาม พอภูตคนก่อนอย่างยามาโอจิซาวะยังคลุ้มคลั่งและกลายเป็นปีศาจ ดังนั้นโคโทริจึงคุมพลังของคามาเอลไม่ได้ ทำให้พลังคลุ้มคลั่งเปลวเพลิงของคามาเอลได้เผาเมืองเทนกูจนลุกไหม้ ชิโดที่วิ่งฝ่าเข้าไปหาโคโทริก็โดนไฟไหม้จนหมดสติ มิโอะจึงใช้โอกาสนี้ในการรักษาชิโดด้วยการให้โคโทริจูบกับชิโด ถ้าทำแบบนั้นบาดแผลของพี่ชายของเธอก็จะหายไป เมื่อโคโทริจูบกับชิโด พลังของภูตตอนแรกจึงถูกผนึกเอาไว้ในตัวชิโดเป็นที่เรียบร้อย เหตุการณ์ในตอนนั้นมิโอะได้ลบความทรงจำบางส่วนของทั้งคู่ไป ก็เลยไม่มีใครจำความทรงจำในตอนนั้นได้ ไม่นานนักลาทาทอสก็ได้ติดต่อเข้าไปหาครอบครัวของโคโทริและอธิบายเกี่ยวกับภูตและพลังของโคโทริเพื่อจับตาดูพลังภูตที่อยู่ในตัวของชิโด ครอบครัวอิสกะต้องอยู่ในการคุ้มครองของลาตาทอสทำให้โคโทริหลังจากโตขึ้นมาก็ได้เป็นผู้บัญชาการด้วยอายุยังน้อยแต่ก็มีความเป็นผู้นำสูง จึงถูกเอลิออดเลือกให้เป็นผบ.นั่นเอง ส่วนพ่อแม่ของโคโทริได้ไปทำงานที่บริษัทเอสการ์ดอิเล็กทรอนิกส์เป็นบริษัทแม่ของลาตาทอสและเป็นผู้พัฒนาเครื่องสร้างมวลสารของลาตาทอสอีกด้วย และเพื่อจับตาดูชิโดและเหล่าผู้ที่จะปรากฏตัวมาในอนาคตจำเป็นต้องมียานเพื่อจะได้เข้ายับยั้งและช่วยเหลือชิโดในยามจำเป็น อิซึกะทัตสึโอะและอิซึกะฮารุโกะจึงได้ร่วมมือกันสร้างยานสุดเทพขึ้นมา นั่นก็คือยานฟราซินัสที่ตั้งชื่อมาจากฟราซินัสเอ็กเซลซิเออร์ต้นไม้ที่ว่ากันว่าเป็นต้นไม้อิสดาซิลต้นไม้โลกของตำนานนอร์สทำให้ลวดลายข้างหลังของยานฟราซินัสจะมีอีโฟเลียมใบไม้โลกที่เรียงกันเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่อยู่นั่นเอง ถึงพลังของโคโทริจะถูกผนึกเอาไว้แล้วก็ตาม แต่ว่ามันก็มีเหตุการณ์ที่ต้องดึงพลังกลับมาใช้ทำให้ชิโดต้องผนึกพลังของเธออีกรอบ นั่นก็คือการอาละวาดของโทคิซากิคุรุมิ โคโทริได้ดึงพลังกลับมาทำให้พลังไหลย้อนกลับมาหาตัวเอง และเข้าต่อสู้กับคุรุมิจนชนะมาได้ ชิโดจึงต้องออกเดทกับโคโทริเพื่อผนึกพลัง แต่ว่าพลังที่มากมายนั้นมันได้เข้าครอบงำทำให้มีแต่ความคิดที่อยากจะทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่าง เธอพยายามสะกดเอาไว้ และอยากจะเดทกับพี่ชายของตนเอง ในระหว่างที่การเดทไปได้สวย โอริกามิได้เข้ามาโจมตี เพราะมีความแค้นกับภูตแห่งไฟที่ฆ่าพ่อแม่ของเธอเมื่อ 5 ปีก่อน แต่ด้วยการช่วยเหลือของโทกะและโยชิโนะทำให้ชิโดสามารถผนึกพลังของโคโทริได้สำเร็จ และได้ความทรงจำที่หลงลืมไปกลับคืนมา โคโทริถึงจะเป็นน้องสาวของชิโด แต่ก็ไม่ใช่น้องสาวในสายเลือดเพราะชิโดเป็นเด็กที่ถูกครอบครัวอิซึกะเก็บมาเลี้ยงดู ดังนั้นเธอจึงรักพี่ชายแบบคนรัก เธอสารภาพรักไปหลายครั้ง แต่ชิโดก็จะบอกว่ารักแบบน้องสาวมาตลอด จนถึงช่วงที่พลังภูตหายไป โคโทริก็ยังชอบพี่ชาย และอยากให้เขารักเธอเหมือนคนรัก แต่ชิโดก็ปฏิเสธไป ในใจของเขามีแต่โทกะ แต่ว่าถึงเขาจะรักโคโทริในแบบน้องสาว แต่ความรักในแบบของน้องสาว มันไม่มีทางที่จะด้อยไปกว่าความรักที่มีต่อคนรักหรอก ถึงจะดูเป็นการแก้ตัวที่แบบว่าไปพูดต่อหน้าคนรักก็มีโอกาสจะโดนกระทืบได้ แต่คำตอบนั้นของชิโดสื่อออกมาจากใจจริง ความรักที่มีต่อน้องสาว อย่างโคโทริมันมากมายเกินกว่าความรักที่เขามีให้คนรักด้วยซ้ำตามที่ชิโดพูด แต่มันก็ไม่สามารถเกินเลย หรือข้ามขั้นไปกว่านั้นได้ โคโทริก็เลยยอมแพ้ต่อเรื่องนั้น และขอรักพี่ชายตลอดไป นี่ก็เป็นเรื่องราวของอิซึกะโคโทริผู้ถือครองพลังของทูตสวรรค์คาไมเอล เป็นเรื่องราวความรักของน้องสาวที่ลึกซึ้งและกินใจเลยทีเดียวนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับผม ช่วงนี้จะกลับมาทำคลิปให้ถี่ขึ้นแล้วนะครับ เพราะตอนที่ผมว่างแล้วนั่นเอง ใครที่รอคลิปสรุปภาค 6 ต่อก็รอชมได้เลยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นโยชิโนะแล้ว เรื่องราวของเธอก็ดราม่าเหมือนกันนะสำหรับโยชิโนะจะมีคลิปพิเศษแถมให้ด้วยนะครับ รอชมกันได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม